ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ @firm ไปหลอนกันครับ ตอนนี้ซินแสเอ็กอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพี่ซินแสเอ็ก
คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้เห็นบอกว่าตอนแรกซินแสจะมาที่สตู
ครับ <chuckles> ใช่ใช่
เราก็เฮ้ยทำไมซินแสเขาหลงหรือเปล่าทำไมเขายังมาไม่ถึงอะไรเงี้ย
ครับพอดีขอโทษทีครับคุณนัทพอดีบางที
สรุปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้แบบมีธุระแล้วก็พอดีมันดึกเกินไปก็เลยอาจจะแบบไม่สะดวกไปครับ
โอเคโอเคเพิ่งจะมารู้จากน้องๆเมื่อช่วงเบรกก่อนหน้านี้ว่าเอาซินแสโอเค
ครับ
เราก็ดูความเป็นห่วงว่าเฮ้ยไปไหนหรือเปล่าหรือหลงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่ อ๋อแฟนซินแสฝากมาเล่า
ใช่ครับเป็นเรื่องของเขาเอง ครับ
เวทนาผีข้างทาง
ครับ ครับ
เป็นยังไงครับซินแสเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับคุณนัท คือเรื่องเนี้ยมันเกิดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ
ครับ
ถ้ารวมๆกันเนี่ยน่าจะประมาณโอ้ประมาณ10 ปีอะถึงนะครับ
โอ้โห
ใช่นานพอสมควรเหมือนกันเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่อง ของแฟนผมนะครับของภรรยาผมเนี่ย
ครับ
นะฮะ คือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับตอนนั้นเป็นตอนที่ผมกับภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันแรกๆผมก็ชอบถามเขาอะครับว่าเออ ตัวของเขาเองเนี่ยทำไมเป็นคนที่ชอบแบบเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้อะครับคือชอบ คิดนั่นคิดนี่หรือว่าทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปล่อยให้หัวว่างเท่าไหร่
อืม
เขาบอกว่า พอดีว่าเขาเองเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาแบบ อะไรก็ตามที่มันแบบเขาอยู่นิ่งๆเขาสมองหัวโล่งๆอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะชอบแบบเจอผี
อืม
คือเป็นคนที่แบบว่าสมมติว่าอย่างเช่นถ้าปล่อยให้หัวว่างแบบไม่คิดหรือว่าไม่ทำอะไรถ้าเกิดแบบบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะชอบหูเขาจะชอบแว่วเลยแบบเขาจะชอบเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าอ๋อโอเค ผมก็เลยถามวันนั้นก็เลยคุยกับเขาว่าไอ้เรื่องที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นมานานหรือยัง
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องที่เขาแบบเจอหรือว่าเขาเห็นผีหรือว่าเขา มีสัมผัสไอ้พวกเนี้ยเขาเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ
เขาเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาบอกว่าสมัยก่อนนะครับคุณนัทสมัยก่อนเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ย ภรรยาผมอยู่ชลบุรีนะเป็นคนชลบุรี
อือฮึ
บ้านเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆว่าอยู่แถวใกล้ๆแบบทางสามแพร่ง
ครับ
คือบ้านเขานะอยู่ใกล้ทางสามแพร่ง ทีเนี้ยที่บ้านของเขาเนี่ยก็จะมีคุณแม่ แล้วก็คุณลุงนะครับแล้วก็น้องชายแล้วก็ น้องสาวของเขา
ครับ
เขาบอกว่า ตอนนั้นมีอยู่วันหนึ่งครับคุณนัท เขาเป็นวันเกิดเขาเขาบอกเป็นวันเกิดเขาแล้วเขาก็นอนอยู่ชั้นสองของบ้าน
ครับ
เหมือนกับนอนเล่นนอนอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่เขานอนนอนอยู่เขา เห็น เขาเห็นว่าแบบเหมือนมีคนน่ะเดินผ่านหน้าแบบตรงปลายเตียงเข้าไป
เออ
เขาก็เหมือนกับชะโงกขึ้นมาดูแต่เขาไม่เห็นใครนะเสร็จปุ๊บเขาก็เลย ลงตัวลงไปนอนต่อทีนี้พอเขานอนเนี่ย คือคุณนัทเข้าใจไหมว่าเวลาคนเราเหมือนกับถ้าเกิดมันมีอะไรมาจ้องตรงหน้าเราอ่ะ คือต่อให้เราหลับตามันจะเหมือนมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ตรงหน้า
ครับ
ทางที่เราหลับตาก็ตามแต่นะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาหลับตาเขามีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ตรงหน้าของเขาเขาเลยลืมตามา
ครับ
เขาบอกว่าเขาเจอเหมือนคนแก่ เกาะอยู่ที่ฝ้าเพดาน
อุ๊ย
ใช่
ฮะ
เขาบอกว่าเหมือนก็เจอคนแก่คนหนึ่งอ่ะเกาะอยู่ที่ฝ้าเพดานคนแก่คนนั้นก็จะแต่งตัวประมาณเหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงเสื้อของคนแก่แล้วก็ผ้าถุง
ครับ
และผมยาวๆแล้วก็เกาะอยู่ที่ฝ้าเพดานเขาเห็นแต่แล้วก็ตกใจเขาก็กรี๊ด
ครับซินแสโทษครับโทษครับ
กรี๊ดแล้วเขารีบ
ซินแสด้วยความเคารพครับพอดีว่ามีคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่าเสียงมันก้องครับแล้วมันก้องจริงครับซินแส
ก้องมากไหมมากไหมฮะ
ก้องก้องก้องมากครับ
ฮัลโหล ดีขึ้นไหมฮะ
โอเคอันนี้ดีขึ้นเลยครับซินแส
โอเค
ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวต่อ
อ่ะ ต่อเลยครับโทษทีนะครับโทษทีนะครับโทษครับ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ คือที่อย่างนี้ฮะคุณนัทเสร็จปุ๊บพอเขาเห็นไอ้เหมือนกับคนแก่คนนั้นใช่ไหมฮะ เขาก็กรี๊ดแล้วเขาวิ่งลงมาข้างล่าง เขาก็วิ่งลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บทีเนี้ย บ้านของภรรยาผมเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับร้านอาหาร นะครับคราวนี้คุณแม่แล้วก็คุณลุงของเขาเนี่ยก็อยู่ข้างล่างเขาก็กรี๊ดเสร็จแล้วเขาวิ่งมาข้างล่างเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยเขาเจอเหมือนเขาเจอผีข้างบน คราวนี้ทั้งสองท่านก็แบบฟังปุ๊บแล้วเขาก็บอกอ่ะผีอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่าในบ้านเราไม่มีผีนะ
เออ
เขาบอกเงี้ยภรรยาบอกว่ามีเนี่ยเจออยู่ข้างบนเนี่ยเป็นคนแก่เนี่ยเกาะอยู่ที่เพดานฝ้าเพดาน คือ ด้วยเนื่องจากเขา ข้างล่างเนี่ยเขามีการเหมือนกับดื่มอะไรกันอยู่ใช่ไหมฮะเขาก็ได้ยินอย่างนี้เขาก็ฟังมันก็แบบมันเป็นเรื่องไร้สาระคือมันจะไปเจอได้ยังไง
ครับ
นะครับเขาก็บอกว่าอย่าไปคิดมากเลยไม่มีหรอก คราวนี้แฟนผมเองเขาก็ขึ้นกลับไปนอนต่อ ทีนี้เรื่องก็ผ่านไปครับ แล้วแฟนผมก็เล่าให้ฟังว่า คุณลุงของแฟนผมเนี่ยเขาจะมีนิสัยแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง คือ อย่างที่ผมบอกว่าแฟนบ้านของแฟนผมเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆทางสามแพร่งใช่ไหมครับ
ครับ
ให้คุณนัทจินตนาการนี้ครับ สมมติเรายืนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับแล้วทางซ้ายมือของบ้านเนี่ยเมื่อหันหน้าออกไปหน้าบ้านน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะคือทางสามแพร่ง นะครับไอ้ตรงทางสามแพร่งของเขาเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆเหมือนกับพวกต้นไม้มีอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบเป็นเหมือนกับรกๆหน่อย
ครับ
นะครับ ไอ้ตรงจุดรกๆตรงนี้คุณนัทให้คุณนัทคิดสภาพว่า มันจะเป็นต้นไม้ที่ชอบมีคนเอาพวกศาลเจ้าหักๆหรือว่าพวกพระที่แตกแล้วมาวางไว้
อืม
มาวางมาสุ่มไว้ทีเนี้ยคุณลุงของ คุณลุงของแฟนผมเนี่ยก็คือเป็นสามีของคุณแม่เขาเนี่ย เขาชอบไปเอาไอ้พวกของพวกนั้นน่ะเข้ามาในบ้าน
ครับ
คือเหมือนกับชอบเอาศาลที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยมาทำความสะอาด
อ้อ
ทำความสะอาดเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตั้งไว้ในบ้าน
อุ๊ย
และบางทีพวกตุ๊กตานางรำหรือว่าพระที่แบบเสียหายอ่ะแบบแตกหักเนี่ยเขาก็เอามาทำความสะอาดแล้วเขามาตั้งไว้ในบ้าน
ครับ อืม
คราวนี้แฟนผมก็เลยถามคุณลุงเขาว่าเอาเข้ามาทำไมเขาบอกว่าสงสารเขา
สงสาร
สงสารเขาเหมือนกับเหมือนสงสารเขาว่าเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเอามาตั้งเสร็จแล้วเขาก็ตั้งไหว้ด้วยนะคุณนัทไม่ใช่ตั้งเฉยๆนะ
โอ๊ย
เขาก็ตั้งไหว้ด้วยตั้งไหว้ด้วยทีนี้ พอตั้งไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าคุณลุงของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบถูกหวยประจำเลย คือเหมือนกับแบบว่าอย่างเช่นก่อนจะถึงวันที่หวยออกใช่ไหมฮะเขาก็จะไหว้เสร็จมีการไหว้กับข้าวไหว้อาหารไหว้เหล้าอะไรอย่างเงี้ยไหว้เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าพอถึงวันหวยออกก็ถูกหวยอย่างเงี้ย ก็ทำให้แบบชอบไหว้เป็นประจำ
เออ ครับ
ชอบไหว้เป็นประจำ แล้วทีเนี้ย เขาก็ไหว้ไหว้ไหว้อย่างนั้นทำอยู่เป็นปีๆนะไม่ใช่แบบทำแป๊บเดียวนะทำอยู่เป็นปีๆ จนอยู่มาวันนึงเนี่ยคุณลุงของแฟนผมเนี่ยเขาเหมือนกับแบบ ไม่ค่อยจะดีอ่ะคือร่างกายค่อยๆไม่ค่อยแข็งแรงร่างกายไม่แข็งแรงเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นโรคด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ล่าสุดที่ทราบก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ
อืม
นะครับทีเนี้ยพอเป็นโรคหัวใจเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการเหมือนกับช็อกในบ้านอะ
ครับ
ช็อกในบ้านเหมือนน็อกไปเลยจนกระทั่งจะต้องส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการปั๊มหัวใจให้ฟื้นขึ้นมา
อืม
แต่ปัจจุบันปลอดภัยนะครับ ทีเนี้ย ตอนที่ภรรยาผมอะแฟนผมเนี่ยเล่าเรื่องนี้ผมฟังเสร็จปุ๊บคือผมก็พยายามนึกภาพตามเขาแต่ก็นึกภาพไม่ออกเท่าไหร่ว่าเป็นยังไง จนถึงวันหนึ่งที่ผมจะต้องกลับบ้านกับแฟนผมเนี่ยเพื่อไปหาคุณแม่เขา
อืม
ก็กลับไปที่บ้านกับผมก็กลับไปเยี่ยมเขาทีเนี้ยคุณนัทพอผมไปถึงนะผมเห็นทุกๆอย่างวันนั้นนะผมเก็ตเลย คือนอกจากเขาบ้านเขาจะอยู่ทางสามแพร่ง ก็ดีแล้วเนี่ยตรงข้ามของบ้านแฟนผมเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งสูงๆขึ้นมาด้วย
อา
ซึ่งมันมีต้นไม้ต้นเดียวมันเป็นต้นไม้ที่อยู่ตรงนั้นโดดๆเลยนะ
ครับ
แบบว่ามันไม่มีอย่างอื่นเลยมันเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่อยู่โดดๆแล้วในบ้านเนี่ยเขาก็มีเสากลางบ้าน
เออ
คุณรู้จักเสากลางบ้านใช่ไหม
รู้จักครับ
ที่แบบว่าโอเคไอ้เสากลางบ้านตรงนี้เนี่ยกับไอ้ต้นไม้ต้นนี้ถ้าไปยืนอยู่ตรงเขาเรียกว่ายังไงอ่ะรัศมีของมันหรือความห่างของหรือความกว้างของมันเนี่ยมันอยู่ในแนวที่ตรงกันด้วย
เออ
มันจะอยู่ในแนวที่ตรงกันเลยทีเนี้ยด้วยความที่โอเคเราไปซินแสเนี่ยวันนั้นที่เราไปบ้านเขาเนี่ยเราก็ไปยืนดูผลปรากฏว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณลุงเขาถึงมีปัญหาเรื่องพวกนี้ เขาเพราะว่าไอ้ตำแหน่งที่ไอ้ไปเป็นทางสามแพร่งและเป็นต้นไม้เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งของผู้ชาย ในทางศาสตร์วิชาฮวงจุ้ย
อา
แล้วก็ไอ้ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย นะครับมันอยู่ตรงข้ามบ้านและอยู่ต้นเดียวโดดๆเนี่ยมันเป็นนัยยะเหมือนธูปดอกเดียว
อ๋อ
ใช่เป็นนัยยะเหมือนธูปดอกเดียวและที่คุณลุงเขาเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจแล้วก็มีอาการไม่สบายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเสากลางบ้าน คือต้องบอกก่อนครับในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยเสากลางบ้านจะส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง ตั้งแต่กระดูกสันหลังจนกระทั่งก้นกบเป็นต้นไปบางคนจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังพวกออฟฟิศซินโดรมหนักๆบางคนเป็นเกี่ยวกับพวกโรคแบบคล้ายๆว่าเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตบางคนก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องมือเท้าอ่อนแรงนะครับแล้วก็เป็นโรคหัวใจเสากลางบ้านจะส่งผลแบบนี้นะครับฉะนั้นเมื่อเรามาดูเสร็จปุ๊บทุกอย่างมัน ประกอบกันหมดเลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณลุงเขาถึงเป็นอย่างนี้และทำไมคนในบ้านเป็นแบบนี้ นะฮะทีนี้พอผมเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นตอนที่ผมไปบ้านเขาเนี่ย ผมก็เห็นในคือเขาเรียกว่าเป็นซากอารยะแล้วก่อนเนาะตั้งแต่สมัยเด็กๆเขาก็คือคุณนัทคิดดูว่าคุณลุงเขาชอบเรื่องนี้ขนาดไหนอ่ะขนาดตุ๊กตานางรำอ่ะ คุณนัทเห็นตุ๊กตานางรำในศาลพระภูมิใช่ไหม
ครับ ครับ
เขาเอามาไว้ในบ้านอ่ะเอามาไว้แบบทุกจุดของบ้านจะต้องเห็นตุ๊กตาไอ้นางรำเนี่ย
โอ้โฮ
เห็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
และบางตัวมันไม่ใช่ตุ๊กตาแบบเต็มตัวนะมันขาหักบ้างบางทีก็คอขาดบ้างบางทีก็มือหลุดบ้างอย่างเงี้ย
อื มๆ
มันเป็นอย่างนั้นนะตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนชั้นสองเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับคราวนี้พอผมเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บโอ้โหเฮ้ยบ้านเธอนี่ใช้ได้เลยเหมือนกันเนี่ยแล้วก็วันนั้นก็เลยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณลุงเขา เราก็ได้คุยกันเสร็จปุ๊บก็เลยวันนั้นก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นการล้างบ้านครั้งใหญ่ครั้ง ใหญ่ของเขาไปว่าอะไรที่ไม่เหมาะสมมันก็เก็บออกเพราะคุณลุงเขาอ่ะคือเขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้ผี เขาเชื่อว่าการไหว้ผีขอโชคขอลาภเนี่ยมันแบบผีเขาจะให้อะไรอย่างนี้ไงผมก็บอกเลยบอกว่ามันไม่ใช่นะที่ลุงเป็นปัจจุบันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับหนึ่งด้วยชัยภูมิของบ้านเนี่ยมันไม่ดีอันที่สองคือเพราะว่าเรานำสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเข้ามาในบ้านฉะนั้นก็ต้องเป็นมีการแก้ไขกันครับก็คือในเคสกรณีเนี่ยเป็นเคสกรณีของคนใกล้ตัวคือแฟนของแฟนผมเนี่ยผมถึงจะบอกว่าโอเคถ้าใครก็ตามแต่ที่แบบมีบ้านแล้วก็อยู่บ้านเนี่ยอย่าพยายามเอาอะไรที่มันเป็นของอัปมงคลเข้าบ้านโดยเฉพาะของที่มันไปเก็บมาจากที่อื่นอย่างเงี้ยหรือว่าของที่จะได้รับ
เออ
การบูชาหรือว่า
อืม
ทำอะไรเอามาโดยที่แบบมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนไปสังเกตดูแล้วกันให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเสากลางบ้านด้วยนะครับมันจะส่งผลเรื่องโรคหัวใจแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังครับ
ครับ อ๋อเสากลางบ้านเนาะ
เสากลางบ้านครับคุณนัท
ครับนะฮะ ผมถามซินแสนิดนึงสิทุกวันนี้เนี่ยคุณลุงเขาเอาพวกนี้ออกไปหมดหรือยังนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เขาเชื่อซินแสถูกไหม
เขาเชื่อครับคือผมตั้งแต่ผมเดินไปบ้านเขาแล้วผมเห็นเนี่ยผมก็ เดินไปหาคุณลุงเขาเลยบอกว่าคุณลุงที่คุณลุงเป็นมันเพราะอันนี้นะให้เอาออกเพราะเขาบอกว่า พูดตรงๆนะเขาพยายามรักษาหรือหาหมอเนี่ยมาตั้งนานแล้วแต่มันก็ไม่ดีขึ้นเขาพูดอย่างนี้แต่พอคุณพจน์บอกว่าคุณลุงลองเอาออกดูลองอย่างที่ผมบอกนะเอาออกดูแล้วเลิกทำนิสัยแบบเนี้ย
อ๋อ
เชื่อผมว่าอาการจะดีขึ้นเขาก็เลิกทำนะแล้วเขาก็เอาลองเอาออกดูคุณนัทเชื่อไหมจากโรคภัยไข้เจ็บที่แบบบางทีมันเป็นเหมือนสะสมกันมาแล้วไม่หายอ่ะคือประมาณเดือนกว่า2 เดือนอ่ะเขาหน้าตาเขาดีขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หน้าตาเขาดีขึ้นจริงๆอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต่อให้ยังไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าเอาพวกนี้เข้าบ้านนี่ไม่ดี
ครับ อืมอืม
แล้วก็นิสัยแบบว่าชอบไปไหว้อะไรตรงแถวทางสามแพร่งไปขอไปบนอย่างเงี้ยอย่าพยายามไปทำเพราะว่าบางทีอย่างเช่นบางคนนะครับต้องบอกงี้
อุ๊ย
คนเราจะมีนิสัยที่ว่าแบบ ไปบางทีถ้าไปทำพิธีตรงทางสามแพร่งใช่ไหมหรือไปขอไปบนเนี่ย บางทีมันเป็นการติดต่อสื่อสารกับสิ่งบางอย่างเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
อย่างเช่นแบบบางคนเจอผีชอบเห็นหรือว่าบางทีคนเป็นคนที่ตกใจสังเกตหรือว่าบางครั้งเราจะชอบมีพันธะเกี่ยวกับเรื่องของการไปบนกับสิ่งที่มันไม่ใช่พระเท่าไหร่ใช่มันจะเป็นการสื่อสารกับเขาโดยไม่รู้ตัวบางทีไอ้พวกนี้มันจะติดกลับบ้านมาด้วยนะ
ครับ
ต้องระวัง
อะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะที่คุณลุงบอกว่าที่เอาเขาเข้ามาเพราะว่า
สงสาร
สงสาร
ใช่ครับ
เขาเห็นเหรอครับ
เขา คือตามที่คุณลุงเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่า เหมือนกับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเขาแล้วบวกกับเหมือนกับคุณลุงของแฟนผมเนี่ยเขาชอบเกี่ยวกับเรื่องหวยไง
ครับอ๋อ
เขาเลยคิดว่าเวลาไปบนอะไรก็ตามแต่ไปขอพระเนี่ยบางทีไม่ได้แต่พอดีไปขอพวกเนี้ยมันก็ถูกเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
คือต้องบอกกับคุณนัทกับทุกท่านด้วยว่า ผมอยากให้นึกถึงสองกรณีครับคุณนัทสมมุติว่าเราเวลาเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมอารมณ์เหมือนคุณนัทไปกู้เงินธนาคารน่ะ
ครับ
มันจะต้องผ่านพิธีการผ่านขั้นตอนผ่านเอกสารก่อนมันกู้ยากครับคุณนัทแต่ว่าดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยเขาจะต้องเป็นดอกเบี้ยที่แฟร์แน่นอน
อืม อืม
ถ้าคุณเขาจะดำเนินกับดำเนินการกับคุณเนี่ยตามกฎหมายเขาจะไม่ทำอะไรที่มันทำให้คุณรุนแรงอย่างมากเขาก็ส่งฟ้องคุณอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่สมมุติว่าเกิดคุณไปกู้กับไปกู้เงินกับพวกเจ้าหนี้โหดอย่างเงี้ยแน่นอนว่ากู้ง่ายครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วคุณจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงบางครั้งคุณไม่ต้องไปหาเขาหรอกบางทีไอ้ใบกู้หนี้ยืมสินเนี่ยมันมาแปะที่หน้าบ้านคุณ
อืม
คุณสามารถติดต่อเขาได้ง่ายเหมือนอย่างนี้เลยฮะเหมือนกับผีกับพระเนี่ยคุณขอพรพระ พระท่านต้องดูว่าคนคนนี้มีแต้มบุญไหมทำดีขนาดไหนท่านถึงจะให้แต่อย่างผีเนี่ยมันพร้อมให้คุณแต่เวลาวันหนึ่งที่มันเอาคืนเนี่ยมันเอาคืนหนัก
อื้อฮือเห็นภาพเห็นภาพ
ฉะนั้น อย่างที่บอกครับกู้เงินเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องไปอะไรนะไปกู้เงินที่ไหนหรอกบางทีมันมากู้ให้เห็นที่บ้านเลยแต่ว่าถามว่าโดนดอกเบี้ยทีหนึ่งร้อยละ 20ร้อยละ 5ก็ไม่ไหวเนี่ยเหมือนกันฉะนั้นคือ
ครับ
อย่างที่บอกครับบางทีขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจใช้เวลาหน่อยแต่ว่ารับรองว่าไม่มีผลเสียแต่อย่างเงี้ยมีผลเสียแน่นอนครับ
อืม ครับ ซินแสเมื่อกี้ซินแสเล่าว่าบ้านที่เสาที่อยู่กลางบ้านจะทำให้คนในบ้านเป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับ
นะฮะ ทีนี้ขออนุญาตได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าฮวงจุ้ยก็เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเราเหมือนกัน
ใช่ครับคุณนัทใช่เลย
เสากลางบ้านมีปัญหากับเรื่องโรคหัวใจ
ครับ
ถ้าคนที่เป็นไมเกรนล่ะ
ไมเกรนใช่ไหมครับ
ฮวงจุ้ยตรงไหนผิด
ถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่จะเป็นไมเกรนถ้าบ้านน่ะฝ้าส่วนใหญ่มันจะเป็นหลุมเข้าไปครับ
อ๋อฝ้าเป็นหลุมเข้าไปอะนะ
ใช่ฝ้าเป็นหลุมเข้าไปสังเกตว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยฝ้าจะเป็นหลุมเข้าไปโดยเฉพาะห้องนอนบางห้องนอนบางบ้านเนี่ยจะเป็นฝ้าเป็นหลุมหรือบางครั้งไอ้พวกห้องขอโทษนะห้องนั่งเล่นเนี่ยฝ้าจะเป็นหลุมครับ
อืมอืมอืม
เพราะถามว่าทำไมฝ้าเป็นหลุมมันถึงจะเป็นไมเกรนเพราะอย่างนี้ครับคุณนัท ในทางฮวงจุ้ย ถ้าฝ้าในบ้านเป็นหลุมเข้าไปมันจะทำให้คนในบ้านเป็นคนที่คิดแต่เรื่องงานตลอดเวลา
อ่า
และจะเป็นคนที่ทำให้ตื่นขึ้นมาเนี่ยบางครั้งสมมตินะครับสมมติมีสามีภรรยาสมมตินอนด้วยกันตื่นขึ้นมาแทนที่จะถามกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแต่บางครั้งตื่นขึ้นมาอย่างแรกที่ถามกันคือพูดเรื่องงานก่อน
ครับ อืม
คราวนี้พอมีความกดดันมากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คนในบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้มีการพักที่เท่าที่ควรสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอาการของโรคไมเกรนได้และที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าเป็นโรคไมเกรนมีอีกตำแหน่งหนึ่งครับคือตำแหน่งของฝ้าใส หลังคาใสครับคุณนัท
อ่า
เคยเห็นไหมบางทีห้องครัวบางคนเนี่ยก็ชอบมีหลังคาใสๆเพื่อให้แสง
อ่าใช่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 
UV มันลง อันนั้นนะให้ระวังไมเกรนกับเส้นเลือดในสมองแตก
อุ้ย
ครับ ต้องบอกก่อนครับเอางี้ก่อนไอ้เรื่องฝ้าหลุมคุณนัทฝ้าหลุมเนี่ยอย่างที่บอกว่าทำไมบ้านที่มีแต่ฝ้าหลุมจะคิดแต่เรื่องงานอย่างเดียวคุณนัทลองสังเกตดิฝ้าหลุมมันมีที่ไหนบ้างมีในห้องประชุม
อ่า
กับบางครั้งในรัฐสภาก็ฝ้าหลุมนะ
ครับ
สถานที่ที่เป็นฝ้าหลุมส่วนใหญ่เป็นสถานที่ที่คนเรานั่งใช้ความคิดใช้สมองในการทำงานฉะนั้นคือเมื่อสภาพการของการที่ใช้ความคิดมากๆเนี่ยมันมาถูกสภาพการที่อยู่ในบ้านคนเราก็จะคิดเหมือนสถานที่พวกนั้นนะครับ
อ๋อโอเคอ่ะ รู้แล้วว่าตรงไหน แล้ววิธีแก้ล่ะครับซินแส
ครับ ถ้าสมมุติเป็นฝ้าหลุมใช่ไหมครับ
ครับ
ก็พูดตรงๆเลยว่าตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างบ้านคุณจำเป็นจะต้องทำให้ฝ้าตีฝ้าให้เรียบให้ได้
อ่า
ครับส่วนอันที่สองอย่างเช่นเรื่องของโรคไมเกรนใช่ไหมครับเกี่ยวกับโรคเครียดพวกนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นเหมือนกับอะไรนะแผ่นใสเหมือน ที่เป็นแดดส่องลงมาเนี่ยพวกไอ้แผ่นหลังคาใสเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแผ่นนั้นให้เป็นแผ่นทึบครับปกติก็แก้ได้
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอเค
เพราะว่าหลังคาในทางความหมายของจุ้ยเนี่ยมันคือเปลือกสมองของเราเปลือกกะโหลกศีรษะคุณนัทจำได้ไหมว่าสมัยเด็กๆที่เราเรียนหนังสือกันน่ะเอาแว่นขยายเนี่ยมาโดนมาจ่อไฟ
อ๋อ
และพอมันเป็นรวมแสงขึ้นมาปุ๊บไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะเผากระดาษได้
ไฟไหม้อืมอืมถูกต้องถูกต้อง
ใช่ ไอ้แผ่นหลังคานั้นเหมือนกันเลยครับมันก็จะเป็นการรวมแสงของแสงที่ส่องลงมาเหมือนกันและทำให้จุดตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่เกิดความร้อนแล้วสมมุติถ้าเกิดคุณอยู่ในบ้านของคุณคุณหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านถ้าไอ้ฝ้าใสเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมือของคุณมันจะคือฝั่งผู้ชายครับที่โดนถ้ามันอยู่ฝั่งขวามือของคุณคือฝั่งผู้หญิงที่โดน
อืม ครับ
บ้านหลังนั้นผู้ชายสมมติมันลงฝั่งซ้ายมือเนี่ยบ้านหลังนั้นผู้ชายจะมีความเครียดสูงและเสี่ยงต่อการที่เป็นเส้นเลือดในสมองแตกจะเป็นคนที่มีความเป็นไมเกรนเป็นคนเกี่ยวกับเรื่องความดันด้วยเหมือนกัน
โอเค
นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าอย่างนี้คุณนะ คือไอ้ฝ้าใส ใสตรงนี้เนี่ย ถ้าบางคนบอกว่าเอ้าแสงแดดมันส่องมามันก็เหมือนกับให้ความร้อนเนี่ยมันไม่มีผลอะไรผมถามคุณนัทว่าให้ลองคิดสภาพอย่างนี้แสงที่ลงมาจากสถานที่ที่มันไม่เหมือนกันน่ะมันจะย่อมให้ความแรงของแสงต่างกันคุณนัทลองไปยืนกลางแดดดูนะครับแล้วก็คุณนัทดอนยืนแล้วเราคุยผมคุยกับคุณนัทสองคนกลางแดดเนี่ยเรามองหน้ากันอย่างเงี้ยเรามองได้ปกตินะเราสามารถคุยกันได้แต่อาจจะไม่สะดวกลูกตาบ้างเท่าไหร่แต่สมมติว่าเรายืนอยู่ในที่เดียวกัน
อืม ครับ
แต่ว่าเราเงยหน้าขึ้นไปข้างบนเท่านั้นแหละเราไม่สามารถที่จะมองได้เลยขนาด
อืม
อย่างที่บอกครับในที่เดียวกันแต่มันตกลงมาคนละที่เนี่ยความแรงของแสงไม่เหมือนกัน
อืมอืม ครับโอเค อันนี้เรื่องของการปวดไมเกรนแล้วเมื่อกี้เรื่องของ เสาอยู่กลางบ้าน และหลายคนถามมาแล้ววิธีแก้จะแก้ยังไงอะครับเราจะไปตัดเสาออกบ้านก็พังแน่นอนเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับวิธีแก้มีอย่างนี้ครับหนึ่งเลยสมมุติว่าบ้านของเรามีเสาตรงกลางใช่ไหมครับ มันมีอยู่สองวิธีวิธีแรกคือคุณนัทต้องตีฉากมันระหว่างเสาต้นนี้กับอีกกำแพงอีกฝั่งหนึ่งให้มันเป็นลบเหลี่ยมของเสาไปอ่ะ
อ๋อ
อันนี้หนึ่งอย่างอันที่สองคือพันผ้าแดงอยู่ตรงกลางเสาให้ได้พันผ้าแดงกลางเสาและจะต้องติดยันตัวหนึ่งที่ชื่อว่ามหายันประธานพรที่เสาให้หันหน้าออกไปทางหน้าบ้านในกรณีที่ไม่สามารถต่อเติมได้ครับ
อ่า ครับ อ่าโอเคเอาอันนี้วิธีแก้นะ
ครับ
แล้ว ต้นไม้ต้นเดียวอยู่หน้าบ้าน หรือว่าเสาไฟอยู่หน้าบ้าน
แก้ ครับ
แก้ยังไงครับ
โอเคประเด็นอย่างนี้ครับมันต้องใช้ของแก้หนึ่งเลยใช้กระจกหัวสิงคาบดาบ
ครับ
อันที่สองคือใช้เขาเรียกว่าน้ำเต้าเซียน
อืม
สองอย่างต้องติดคู่กัน กระจกตัวเนี้ยเป็นตัวสะท้อนพลังงานไม่ดีไม่ให้เข้าสู่บ้านส่วนน้ำเต้าตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ดูดพลังงานไม่ดีเข้ามาแล้วแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีไปให้ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้คำว่าตรงบ้านเนี่ยก็คือว่าไอ้เสาต้นเนี้ยหรือว่าต้นไม้ต้นเนี้ยจะต้องตรงแบบอยู่ตรงกึ่งกลางของบ้านนะถ้าเกิดอยู่ทางมันเยื้องไปทางซ้ายทางขวาที่มันอยู่ข้างๆบ้านทั่วไปอย่างนั้นไม่นับนะ
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะ กระจกเนี่ยติดตรงหน้าบ้านถูกไหมครับให้หันหน้าออกหน้าบ้าน
ใช่ครับติดอยู่เหนือประตูทางที่จะเข้าบ้านของเราครับ
แล้วน้ำเต้าล่ะครับสินแส
ติดคู่กับกระจกเลยครับ
หันหน้าออกหรือหันหน้าเข้า
หันเวลาติดน้ำเต้าเนี่ยต้องเอาตูดของเขาแปะไปที่กำแพงครับเพื่อให้น้ำเต้าเนี่ยปากชี้ออกไปข้างหน้า
โอเคถ้างั้นเข้าใจทีนี้ขออีกหนึ่งคำถามได้ไหม
ได้เชิญเลยครับ
หลายคนโอ้ย กลัวมาก
ครับ
ฮวงจุ้ยแบบไหนที่ทำให้คนที่อยู่ที่บ้านอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับฮวงจุ้ยไหนที่ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเป็นโรค
ครับครับ
มะเร็งครับ
โรคมะเร็ง ต้องบอกอย่างนี้เลยครับเรื่องฮวงจุ้ยตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเผลอเลอไปคุณนัทสังเกตไหมว่าปัจจุบันเนี่ยคนเป็นโรคมะเร็งเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ทั้งที่บางครั้งออกกำลังกายเป็นคนรักสุขภาพก็ตามแต่ดันกลายเป็นมะเร็งได้มันกลายเป็นว่า มันงงมากเลยสาเหตุมาจากตรงนี้ครับผมขอเป็น2จุดแล้วกัน
ครับ
เอาอย่างนี้ว่าขอ3จุดแล้วกัน
โอเค
นะครับ จุดแรกก็คือว่าบ้านคุณอยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟ หม้อแปลงไฟ
หม้อมิเตอร์อย่างนี้เหรอฮะ
ครับ ไม่ใช่มิเตอร์คุณนัทหม้อแปลงแบบค่อนข้างมีขนาดอะหม้อแปลงไฟ
อ๋อหม้อไฟใหญ่ๆโอเคโอเค
ใช่อาจจะใหญ่หรือเล็กก็ได้แต่มันคือหม้อแปลงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะครับแต่ว่าสมมติว่าถ้าหม้อแปลงมันเล็กมากๆมันเล็กมากๆแล้วมันอยู่ไกลมากๆถ้ามันเล็กนะครับถ้ามันเล็กมากแต่อยู่ไกลมากๆอาจจะส่งผลน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดหม้อแปลงที่มีขนาด แต่มันอยู่ไกลก็อาจจะส่งผลได้จริงๆแล้วหม้อแปลงขนาดใหญ่หรือว่า ขนาดทั่วไปเนี่ยมันจะส่งผลประมาณ15หลังคาเรือนจากตำแหน่งที่มันอยู่
อุ๊ย
ครับคือซ้ายขวาของมันเลยถามว่าไอ้หม้อแปลงตัวนี้มีผลยังไงคืออย่างนี้ครับหม้อแปลงมันจะมีความร้อนในตัวมันอยู่
อ่า
เมื่อหม้อแปลงมันมีความร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ความร้อนแบบน้ำอุ่นมันไม่ใช่ความร้อนแบบของร้อนทั่วไปมันเป็นความร้อนแบบของ electric ของกระแสไฟฟ้าเนี่ยไอ้ความร้อนตรงนี้เนี่ยเมื่อมันสะท้อนเข้ามาในบ้านเมื่อมันส่งคลื่นความร้อนเข้ามาเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เมตาบอลิซึมในร่างกายของเรามันเพี้ยนไป ทีเนี้ยโดนวันสองวันไม่เป็นไรคุณนัทเราอยู่บ้านเป็นปีเป็นเดือนฉะนั้นคือมันถึงเกิดเป็นโรคมะเร็งได้ส่วนมันจะเป็นลงฝั่งใดก็ตามแต่เนี่ยต้องดูครับสมมติว่าหันหน้าออกหน้าบ้านถ้าหม้อแปลงอยู่ฝั่งซ้ายมือของคุณมันจะลงฝั่งผู้ชายก่อน
ครับ
ถ้าอยู่ขวามือของคุณมันจะลงฝั่งผู้หญิงก่อน
ครับ
ทีนี้อันนี้หม้อแปลงหมดไปจุดที่สองครับอีกเรื่องหนึ่งคือหลอดไฟในห้องนอน
หลอดไฟโอเค
สมมติว่าบางคนเวลานอนเนี่ยหลายๆบ้านชอบมีหลอดไฟอยู่เหนือเตียงนอนตัวเอง
อา
ตรงเพดานตรงฝ้าครับ
อา
ฉะนั้นคือคนที่นอนอย่างนี้เนี่ยจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะพวกโรคมะเร็งและโรคเลือดเลย
ครับ
เพราะคุณนัทอย่าลืมนะบางคนบอกว่าเอ้าเปิดไฟไปแล้วนี่ถึงเวลาก็ปิดไฟเอาอย่างนี้คุณนัท ความร้อนของหลอดไฟเนี่ยเวลาคุณนัทปิดไฟไปแล้วก็ตามแต่มันก็ยังคงเป็นลำแสงที่พุ่งลงมาอยู่เหมือนกัน
อา
ในระยะหนึ่งทีเนี้ยเวลาเรานอนอ่ะคุณนัทเราจะนอนนิ่งๆอย่างนั้นไงฮะ
ครับ
ฉะนั้นเวลามันปิดปุ๊บมันก็จะมาจ่อเราเรื่อยๆโดนตรงไหนตรงนั้นเป็นปัญหาครับ
อืม
ไอ้ตรงนี้แก้ง่ายนิดนึงคือสมมติว่าถ้าเกิดมันส่องลงมาเนี่ยคุณก็เหยียบเตียงไม่ให้มันตรงกับหลอดไฟ
เท่านั้นจบ
ใช่ครับหรือไม่บางคนสมมติหรือไม่บางคนไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ผมแนะนำอย่างนี้ครับ
โอเค
ให้ถอดหลอดไฟออกแล้วใช้เป็นพวกโคมไฟตั้งพื้นสูงๆแทน
อืม
อันนี้อันที่สองอันที่สามอันนี้ส่วนใหญ่ผิดกันเยอะมากเลยครับคุณนัท บ้านที่มีห้องน้ำใต้บันได
อา
บ้านที่มีห้องน้ำใต้บันไดในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยประยุกต์168เนี่ยบันไดเป็นธาตุไฟ ห้องน้ำเป็นธาตุน้ำ บันไดกับห้องน้ำอยู่ด้วยกันมันจะทำให้ธาตุในบ้านเนี่ยมัน spark กัน พอดินน้ำลมไฟมันอยู่ไม่ถูกที่มัน spark กันมีปัญหาเสร็จปุ๊บคนในบ้านจะมีปัญหาหนึ่งเลยเป็นโรคภูมิแพ้ก่อน
ครับ
อันที่สองคือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งและโรคไต
อุ๊ย
ฉะนั้นการที่มีห้องน้ำอยู่ใต้บันไดเนี่ย อันนั้นเสี่ยงต่อโรคนี้มากครับและอย่างหนึ่งสังเกตว่าห้องน้ำอยู่ใต้บันไดไม่พอถ้าบ้านไหนห้องน้ำที่แบบน้ำชอบเปียกมาแถวเขาเรียกว่าอะไรนะแถวแถวหน้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
แบบแฉะๆหน่อยอ่ะ
อืม
บ้านนั้นก็จะยิ่งอันนี้เรื่องมะเร็งกับเรื่องโรคภูมิแพ้นี่จะยิ่งเยอะเลย
อืมอ้าว
ครับ
โอเคฟังไว้เพื่อเป็น เขาเรียกอะไรความรู้แล้วกันเนาะ
ครับ
ความรู้แล้วกันโอเค ผมว่าโอ้โฮเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยน่าจะมีอีกเยอะแยะมากมายแหละซินแส เนี่ยคุยวันเดียวไม่หมดแน่นอน
ครับก็เสียดายเหมือนกัน <laughs> ถึงวันนี้แบบไม่ไปไม่สะดวกจริงไม่งั้นอยากจะไปหาคุณนัทเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรเลยครับ
ครับ
วันนี้รบกวนเวลาเท่านี้ครับซินแสเดี๋ยววันหน้าจะมาถามไขข้อสงสัยในเรื่องของฮวงจุ้ยกับซินแสเอ็กอีกนะครับ
ได้ครับยินดีเลยครับคุณนะ
ฝากเพจหน่อยฮะเพจอะไรครับ
ครับก็สมมติว่าถ้าเกิดใครต้องการเข้าไปอ่านข้อมูลฮวงจุ้ยดีๆนะครับก็สามารถไปที่ข้อมูลไปที่เพจซินแสเอ็กซ์ฮวงจุ้ยประยุกต์168ครับ
ครับนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับซินแส
ยินดีเช่นกันครับคุณนะ
ได้เลยฮะแล้วก็วันหลังเดี๋ยวถ้าวนเวียนมาแถวนี้เดี๋ยวมาดื่มกาแฟกันมาเร็วๆหน่อย
ครับแน่นอนเลยครับแน่นอน
ได้ครับซินแสครับขอบพระคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับ